คุณคารานคะ คนไข้อยู่ห้อง ICU ค่ะ
ขอบคุณนะมาทางนี้ ราช อาบา
ได้
อ๋อ
พี่สาวฉันเป็นอะไรเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะฉันจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว
เธอเป็นอะไรบอกเรามาสิ บอกมาสิ
เธอเป็นอะไรราช
บอกมา
ลูกสาวฉันเป็นอะไรเล่า
ทำไมถึงไม่บอกเล่าบอกมาสิ
นี่ อย่าอ้อมค้อมเลยนะ บอกเรามาว่าลาตาของเราน่ะเป็นอะไรไป
คารัน ฟังให้ดีนะ นายอาจจะช็อกในสิ่งที่ฉันจะบอก ตอนฉันเจอลาตาน่ะเสื้อผ้าเธอ ขาดไปหมด สภาพเธอน่ะแย่มากเลย สภาพเธอน่ะเหมือนกับ โดน ข่มขืนมา
อะไรนะ ว่ายังไงนะ พูดใหม่สิไม่ละอายหรือไงในสิ่งที่พูดออกมาน่ะพูดจาไร้สาระได้ยังไง
แม่คะหยุดก่อน แม่หยุดก่อนนะคะ
ราช บอกมาบอกความจริงบอกความจริงกับฉันมา ลูกสาวฉันเป็นอะไร
คือว่าผม เห็นเธอตอนที่กำลังกลับบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย แล้วลูกสาวฉันล่ะ อยู่ไหน ลาตา
คุณ ทาคุณ
พ่อคะ
ทาคุณลุงครับ
พ่อ
ทาคุณ
นี่เดี๋ยว
ลุง
พ่อ
ไปนั่งก่อนนะไปนั่งก่อนนะ
ตั้งสติหน่อยสิ นั่งก่อนนั่งก่อนพ่อนั่งก่อนนะ
ตั้งสติก่อนนะทาคุณ นั่งก่อนนะ
นี่ใจเย็นนะไม่มีอะไร
ใจเย็นนะนั่งก่อนนะ ใจเย็นๆนะทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ลาตา ลาตา
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆก่อน
นี่คุณจะร้องไห้ทำไม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเธอก็แค่หมดสติไปไม่มีอะไรเลยนะ เราก็รู้ว่าเธอเป็นลมบ่อยๆมันไม่มี
นี่ทาคุณ
ค่ะ
ใจเย็นๆนะ
อะไรหรอก
ใจเย็นนะพ่อใจเย็นนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะทาคุณ
เห็นไหมล่ะเธอก็แค่เจ็บ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นๆไม่ต้องห่วง
เฉยๆแค่หมดสติไปแค่นั้นเดี๋ยว คือ
คือไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรฉันบอกแล้ว
ใช่อย่าให้ลาตาเป็นอะไรนะนี่ฟังฉันนะอย่าให้ลาตา
ค่ะ
เป็นอะไรเด็ดขาดเลยนะห้ามเลยนะเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะฉันบอกแล้ว
ใจเย็นนะพ่อ
ฮะเธอต้องไม่
ฉันบอกแล้วไม่ต้องห่วง
ใจเย็นนะตั้งสติไว้ครับ
เป็นไรนะ เธอก็แค่เป็นลมใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ